หลังฟังคลิปเสียงจบนะก็อึ้งกันทั้งประเทศ พี่หนุ่มยังอึ้งเลย sansernนักข่าวมือถือ คลิปเสียงคือที่สุดจริงๆ ไม่มีหน้าแฟนไม่มีหน้าคนรักโผล่มาบ้างเลยหรือ รู้กันบ้างไหมว่าตัวเองโชคดีแค่ไหน ที่ตัวเองมีแฟนที่โคตรดีทั้งสองฝ่ายอะแล้วเห็นบางคนนะ บอกว่าคุณเพชรไม่แมน ไม่น่าออกมาแฉแฟนตัวเองอย่างนี้ ขอโทษเถอะนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าคนโดนนอกใจมันรู้สึกยังไง มันทุกข์ทรมานแค่ไหน ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าคุณเป็นผู้ถูกกระทำคุณจะรู้สึกแบบนี้ไหม ส่วนคุณเพชรนะ ขอแนะนำอาชีพที่เหมาะสมกับคุณ งานเก็บหลักฐาน งานพิสูจน์หลักฐาน คุณโคตรจะละเอียดเลย เก็บทุกเม็ด แบบยอมใจมาก แล้วถ้าผู้ชายกลับไปคืนดีด้วยอ่ะ ขอบอกคุณเป็นคนที่โชคดีโคตรโชคดี เพราะจะมีสักกี่คนที่รับได้กับเรื่องนี้ แถมจับได้ด้วยตัวเองด้วยนะ แล้วสรุปให้เลยแล้วกันสำหรับเรื่องนี้ คนที่โดนนอกใจคือคนที่น่าสงสารที่สุด ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตาม เพราะคนที่เขารักแฟนอ่ะ เขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก อายุก็ไม่ได้อยู่ในช่วงวัยไร้เดียงสา โตๆกันแล้ว ผิดชอบชั่วดีต้องรู้ sansernนักข่าวมือถือ